สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
A.DR Channel Flash News โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ สพป.ศรีสะเกษเขต 4 ประจำวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ดิฉันชื่อเด็กหญิงปิยวิชยคุณ นักเรียนชั้นป.2/8 ห้องเรียนพิเศษ EP ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงมีคุณอักษรเจริญสุข นักเรียนชั้นป.2/8 ห้องเรียนพิเศษ EP ค่ะ
สวัสดีค่ะดีใจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนแห่งความรักนะคะ
เป็นครั้งแรกของเราทั้งสองคนด้วยค่ะ ตื่นเต้นไหมคะปลาย
ตื่นเต้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวแรกกันเลยไหมคะดีใจ
ได้ค่ะ ปลาย
ผู้อำนวยการพบปะกับผู้ปกครองในการสอบเข้าห้องเรียนพิเศษ ปีการศึกษา 2568 เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 นายสิทธิวัฒนบุญพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์พบปะกับคณะผู้ปกครองที่ได้นำนักเรียนมาเข้าสอบห้องเรียนพิเศษ IEP EP และ MSEP ซึ่งในครั้งนี้ได้มีผู้ปกครองสนใจนำบุตรหลานมาสอบเป็นจำนวนมาก สอบณ ห้องประชุมดำรงวิทยาพัฒน์โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์
ผู้อำนวยการให้กำลังใจคณะกรรมการคณะครูนักเรียนในการสอบอ่าน RT ป.1 เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 นายสิทธิวัฒน์ ธนปูนพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการได้เดินให้กำลังใจคณะกรรมการคุมสอบจากต่างโรงเรียนและคณะครูสายชั้นป.1 ที่กำกับห้องสอบรวมถึงนักเรียนแต่ละห้องเรียนในการสอบ RT ประจำปีการศึกษา 2568 ณ สายชั้นป.1 โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์
สามขออะไรมีเลย ต่อไปให้งานซ้อนแบบหาได้นะ เอาไปสอบพอครับ ไปที่มาได้ยินใส่พ่ออย่างว่าได สูงครั้งแรกในรอบตั้งโรงเรียนมา เนื่องจากใช้นวัตกรรมแบบ ผสมผสานนะ วันนี้ก็
หมดข่าวแล้วใช่ไหมคะ ดีใจ
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้โรงเรียนหยุด1วันนะคะ เนื่องจากเป็นวันมาฆบูชาค่ะ
ขอบคุณค่ะดีใจ อยู่บ้านจะได้ทำการบ้านแต่ละวิชาเราลากันเลยไหมคะ
ได้ค่ะปลาย พวกเรา ADR Channel Flash News ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ